มาเบิ่งกันครับมานี่ โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง ปลาตองไง ของเพิ่นหมานอีกแล้วครับเจ้านี่ ป๊าดพี่น้องครับ ตัวบักไงเลยครับพี่น้องครับสุดยอดครับสุดยอด
ไอ้เอาเช้าปลาขึ้นไปชั่งเด้อ
พี่น้องครับ มาเบิ่งเพิ่นหาปลานะครับโอ้ปลาคอได้ปลาคอน้อยเนาะครับเนาะ
ไปเขียนนะครับ ไปเขียนไปนะครับเด้อยังจากสุรินทร์เฮานะครับ
นี่ได้ปลาคอน้อยครับมาเพิ่นมาจากทางไหนล่ะครับเซียนเพิ่น
เอาปลาขึ้นมาได้นะครับ
มาตะบ้านไหน อำนาจเจริญบ่ครับเนี่ย
ที่ถลาเลย
โอ้เพิ่นมาไกลเด้อนี่อำนาจเจริญมามหาชนะชัยเนี่ย
คนน้อยนะครับคนน้อยคนไม่ใหญ่นะครับ
สุดยอดเลยครับนี่ละวิถี คนมักเนาะครับเนาะวิถีการทำมาหากินของชาวอีสานบ้านเฮาครับ
กราบขอบคุณนะครับ หลายแน่หน่อยแน่กระเบิงกันไปนะครับ
เซียนเพิ่นมาจากอำนาจเจริญนะครับ พี่น้องครับ
น้ำพักกับ2 เมตร 3 2 เมตร 4 2 เมตร 5เป็นบางจุดนะครับเนาะ
โอ้ยพี่น้องครับ บรรยากาศการ
ถือว่ากระโดดหลุดกันอยู่นะครับมันเป็น
ลงปลานะครับอยู่บ้านหนองย่างอำเภอมหาชนะชัย
ปลาตรงงามนะครับ
จังหวัดยโสธรครับพี่น้องครับเบิ่งครับ
แต่ปลาหน่อยอยู่ทั้งใดแน่ที่ใด
โอ้ส่วนมากปลาหยังครับนี่ที่ได้เนี่ย ปลาตะเพียนบ่ครับโอ้ครับ โอ้ตะเพียนนะครับพี่น้องครับ ตะเพียนใหญ่ ในปลาหยังล่ะครับบางหันปลานางบ่ โอ้ ปลานาง
หักแน่ละเกหลังมันไปมันข้าวอยู่นั่น
ปลาอีกค่ะ
แค่แต่ได้เป็นท่าที่ตีลังกาก่อนเลย มันสิเป็นหยัง ว่าเป็นแล้วว่าตักเลยแล้วเป็นหยัง
อันนี้ก็ได้ปลาขาวอยู่ตัวนี้
มาได้แต่หนึ่งบุกเลยบ่
ก็แม่นอยู่กันอยู่วัดน่ะเห็นบ่
ตอนนี้กำลังห้าวขึ้นมาครับพี่น้องครับมารอลุ่นนะครับ ห้าวขึ้นมาแล้วห้าวขึ้นมาแล้วครับพี่น้องมาลุ่นกันครับเป็นจังไดสิหมานหรือบ่หมานจังไดมาลุ่นกันมาครับมาเนี่ย บ่แม่นปลาข้าวบ่คือสิหนักๆ เอาละเพิ่นลงไปเบิ่งแล้ว ถึกหยังครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมพาทุกท่านมาชม การหว่านแหลงปลานะครับ พี่น้องครับอยู่บ้านหนองยางตำบลคูเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ พี่น้องครับบัตรมื้อนี้300 200ได้ครับฟัง200 บาท แล้วก็แพร่300 บาทครับพี่น้องครับ น้องนี่อยู่ติดกับแม่น้ำชีพอดีนะครับ พี่น้องครับติดแม่น้ำชีครับปลากันหลายนะครับเพิ่นว่าเป็นหนองธรรมชาติครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาทุกท่านไปชมบรรยากาศเด้อบาดนี้ว่าผู้ใดสิหมานแน่สิหมานหรือบ่หมานจังใดนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยครับ โอ้ ปาดพี่น้องครับนี่นี่นี่มาเบิ่งกันครับมานี่ โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง นี่ละครับนี่ละครับ โอ้ปลาหยังครับเนี่ย ปลาตองคือกัน โอ้ปลาตองหลายเนาะน้องนี่เนาะ ปลาตองปลาตองพี่น้อง ปลาตองไง โอ้ปลาตองไงพี่น้องหมานหมานครับพี่น้องครับ
มองเดียวกัน
เอาไปใส่พุ่นบ่เอาบ่ใส่นี่บ่ครับเนี่ย โอ้เอาพี่น้องครับ มาเบิ่งครับนี่ เอาละเดี๋ยวเรานำมาเบิ่งเด้อครับ พี่น้องครับ อันละครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งกันครับพี่น้องเพิ่นหมานอีกแล้วครับ เจ้านี่ ป๊าดพี่น้องครับ ตัวบักใหญ่เลยครับ พี่น้องครับสุดยอดครับสุดยอด
ขอบคุณว่าอีกมอบให้น้ำเกียรติทุกคนทุกท่านครับ <laughs> ไปแน่จักบาท ไปที่ครับ ไป <laughs> มันเราไม่ เมื่อพบทางตันอย่าดันทุรังเลยนะ ย้อนมาเพียงทางคนที่คอยหวังดี หัวใจที่คอย
ไหนล่ะโอ้ยใหญ่เติบอยู่นี่ล่ะกำลัง
โอ้ยใหญ่สมนี
นี่ล่ะกำลังนี่ล่ะกำลังกินดีๆเนื้อกำลังอ่อน ใส่ละจับปลาขาวไหมผมเบิ่งปลาขาวตัวนั้นใหญ่บ่
เออทายออกแม่ยาย
เออเดี๋ยวมันสิกระโดดออก <laughs> ฮะ
อ้าว
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ปลาขาวพี่น้อง
บ่ใหญ่
โอ้ปลาขาวนี่ เอาไปเฮ็ดหยังกินครับมันจังแซ่บที่สุดเมนูปลาขาว
ลาบ
ลาบบ่ครับ
แมน
โอ้ปลาเมนูลาบนี่แซ่บสุดเลยบ่ปลาขาวนี่
แมนจ้า
แหแล้วหลายผืนนี่แหละ
เออแหเราหลายผืน
เออก็เราตุ่มขึ้นตุ่มขึ้นเบิ่งแน่